สวัสดีครับ นี่คือการ มาทำกิจกรรมนะครับ TGSB สัญจรครั้งที่สองนะครับ ที่ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามเรือไปยังเกาะเกร็ดนะครับ จังหวัดนนทบุรีอยู่ในระหว่างการรอข้ามเรือนะครับ นี่คือเพื่อนๆพวกเรากำลังรอเดินทางอยู่ ไกลๆนู่นเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของโอ้โห แม่น้ำกันเลย แม่น้ำอะไรเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันเจ้าพระยาเนาะก็กำลังจะข้ามกันไปนะครับ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ โดยสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยนะครับ โอ้โห ดูบรรยากาศกันเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวมีบรรยากาศใดๆ เดี๋ยวผมจะตามมาอีก เนี่ย ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเดินทางกันมาเลยนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ เป็นการช่วยเหลือกันระหว่างอาสาสมัครนะครับ และก็เพื่อนๆกว่า สามสิบ ชีวิตที่มาร่วมกิจกรรมกันในครั้งนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ภาพผมบันทึกด้วยตัวเอง ชัดไม่ชัดอย่างไรขออภัยนะครับ ที่เป็นศาลาที่เรากำลังจะรอข้ามเรือกัน โอ้โห สนุกสนานกันมากเลยทีเดียวตอนนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันในช่วงหน้าว่าจะมีกิจกรรมใดๆที่เราจะพาไปชมกันครับ ครับผม ณ ขณะนี้ก็ลงมาในเรือนะครับ ที่ท่าเรือวัดสนามเหนือนะครับ ก็เป็นเรือข้ามฟากนะครับ ก็ไม่ยากในการเดินทาง ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังเข้าอยู่ในเรือ นี่ก็เป็นบรรยากาศในเรือนะครับ ที่มีเพื่อนๆกำลังถ่ายรูปบรรยากาศหลายๆอย่างกัน และผมก็มีการบันทึกวิดีโอ นี่ก็คือเป็น ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นคลองที่มีการขุดเพิ่มขึ้นมาที่เราเรียกว่าคลองลัดเกร็ดนะครับผม เขาบอกกันว่าพอข้ามไปจะมีประวัติของวัดปรมัยยิกาวาสเรื่องราวของเกาะเกร็ดเป็นอักษรเบลกันด้วย เดี๋ยวเราคงได้ไปชมกันนะครับ โอ้โห นะครับ ในส่วนของพี่เอพรประภาแม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ก็บอกพี่เอจะขับเรือเองนะครับ นี่ครับพี่เอครับผมแม่ ก็นี่คือเป็นบรรยากาศนะครับที่เรากำลังรอเพื่อนๆลงเรือกันครบทุกท่านนะครับ กว่า สี่สิบเก้า ชีวิตกันเลยนะครับ กับ TGSB สัญจรครั้งที่สองกันนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะเกร็ดนะครับ กับ TGSB สัญจรหมอคอมท่องเที่ยวกันอีกแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ข้ามมาสู่ฟากของเกาะเกร็ดเป็นครั้งแรกนะครับ ได้เปิดซิงของผมแล้วที่ผมได้มาเที่ยวเกาะเกร็ด แม่อยู่ใกล้แค่นี้แต่เพิ่งเคยมาครับ ครบรอบอายุ สามสิบ กว่าปีเพิ่งได้เคยมากันทั้งทีนึง ก็กับ TGSB สัญจรทำให้ผมได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังเดินข้ามมาจากอ่าไม่ใช่เดินข้ามสิครับ ขึ้นเรือเดินผ่านศาลาที่เอ่อเป็นท่าเรือนะครับ ขึ้นมาฟากเกาะเกร็ดพอข้ามมาปุ๊บก็จะมีของขายอะไรหลายๆอย่างนะครับ หลายท่านก็เริ่มที่จะดูกันมีขนมขนมขายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่ก็เป็นการถ่ายทำด้วยคนตาบอดจริงๆ มุมภาพจะเป็นอย่างไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะเกร็ดกับ TGSB สัญจรครั้งที่สองกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นจุดนี้เหมือนกับว่าเรามาถึงแล้วก็ต้องตี ในส่วนของตีเกาะเข้าไม้นะครับ ก็จุดนี้พี่เจี๊ยบจิติรัตน์กำลังตีอยู่ครับผม ครับผมกำลังมุงกันอยู่เลยครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับในส่วนของจุดที่ เขาทำเพื่อคนตาบอดนะครับ ซึ่งทางพม อนุมัติงบประมาณให้ทางอบตเกาะเกร็ดนะครับ ที่จะทำในส่วนของข้อมูลแผนผังที่เป็นอักษรเบรลที่เป็นแผนผังสามมิติให้คนตาบอดได้มาอ่านรายละเอียด ได้ในการเดินทางท่องเที่ยวที่เกาะเกร็ดนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดหมู่นะครับอ่าซึ่งตรงนี้เราอยู่นะในส่วนของวัดปริมัยยิกาวาสนะครับ อ่าซึ่งเป็นในส่วนของวัดมอญมีสี่วัดมอญนะครับแล้วก็หนึ่งวัดไทยนะครับ
ครับมีใครยังสนใจแผนผังสามมิติบ้างครับ
นี่ครับพี่อบตที่เป็น
แผนผังสามมิตินะครับ ก็มาสัมผัสได้นะครับ
เป็น ผู้ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ
จะได้รู้นะครับ แผนผังสามมิติ
ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังรับชมอยู่นะครับ
วัดมอญทุกวัดมีพระจำวัด
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อีกจุดหนึ่งที่คนที่มาวัดปริมัยยิกาวาสต้องมานะครับ ก็คือเจดีเอียงนี่ครับเจดีเอียงโอ้โหก็เพื่อนๆครับมาพบกับในส่วนของการสัญจรของเราต่อไป เพื่อนๆก็กำลังฟังในส่วนของรายละเอียดต่างๆกันอยู่นะครับ ก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เอียงนะแต่เดี๋ยวนี้เอียงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการกัดเซาะของแม่น้ำหรือคลองลัดเกร็ดนั่นเองครับผม บรรยากาศสุดยอดกันเลยนะครับผมหลายคนก็ใช้ในส่วนของ Facebook Live ตัวผมเองก็ข้างๆตัวเลยนี่ครับมองไปด้านบน เจดีเอียงกันเลยนะครับน้องแอร์ก็ไลฟ์ไปด้วยแต่ว่าในส่วนของผมก็บันทึกในส่วนของสิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนๆติดตามที่ YouTube นะครับบรรยากาศสวยมากๆกันเลยนะครับวันนี้อากาศร้อนเล็กน้อย แม่ ตอนนี้ก็เจอตัวผมเองกันบ้างนะเพื่อนๆอ่าตัวนี้ก็ผมครับ มากับบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับนี่ครับเราอยู่ด้านในส่วนของข้างๆเจดีย์นะครับเจดีย์เอียง unseen กันเลยทีเดียวครับสำหรับผมวันนี้ ครับผมนี่คือของที่หลายคนตามหากันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะส่องกล้องได้แค่ไหนอันนี้ เป็นแม่ค้านะครับก็เป็นในส่วนของทอดมัน หนอกกะลาดอกกะลานะครับ แล้วก็ในส่วนของผักทอด แล้วก็ดอกไม้ทอดนะครับโอ้โห แม่ น่าทานกันจริงๆเลยครับผมตรงนี้นะเขามาตามกันแล้วครับเพื่อนๆ ทอดมันแล้วก็ดอกไม้ทอดผักทอด ครับผม ผมไม่รู้น่าจะบันทึกได้ตรงไหมนะครับตัวนี้คือที่เราเมื่อกี้เราเจอในส่วนของอ่าทอดมันหนอกกะลานะครับและนี่คือตัว เอ่อต้นมันจริงๆที่ตัดมาอยู่ในมือผมนี่นะครับ
นี่มา
อ่าแล้วนะตรงนี้พี่เอพี่เอจะจับอยู่ใช่ไหมครับ
อ่ะ
และอีกอันหนึ่งที่
อันนี้คือปอกแล้ว
ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วที่เรากินที่เละเทะอยู่บนโต๊ะเนี่ยจะเป็นป้านาพี่เอถือมาใช่ไหมครับผม
ครับ อ่ะอันนี้คือชิ้นทอดมัน
จะ อ๋อชิ้นทอดมันนะครับ
ที่เขาเอาอะไรนะ
หน่อกะลา
หน่อกะลาไป
มาทอดนะครับ
แล้วก็จะลองใส่ปากแล้วเคี้ยวดูแล้วจะบอกว่ามันอร่อยแค่ไหน
อร่อยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวผมยื่นตรงนี้คือผมหยิบขึ้นมาชิ้นเล็กนะครับชามผมจะหมดแล้วเนี่ย
หมดละ
เป็นหน่อดอกไม้กับผักทอดเป็นสีสันต่างๆมีสีสันอะไรบ้างครับน้องเฮงครับ
มีมีสีเขียวครับผมสีเขียวสีชมพูครับผม
สีเขียว คนมีความรักต้องสีนี้เท่านั้น
ใช่ครับต้องสีชมพูเท่านั้นนะครับผม
อ่าแต่อย่างผม
ไม่ต้องสีขาวเพราะเราบริสุทธิ์
อย่างผมต้องสีม่วงเท่านั้นนะอืมอ้าวเหรอครับผม
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่ลง
นี่แหละครับ อร่อยครับผม นู่นครับเขาบอกว่าร้านที่อยู่ทางมุมโน้น
ครับผม
เป็นร้านที่ทำแล้วอร่อยที่สุด ในเกาะเกร็ดนะครับ
คนแน่นมากเลยครับ
คนแน่นมากเลยครับเขาบอกอย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดังโอเคครับไปกันก่อนแล้วขอบคุณนะครับในส่วนวันนี้น้องเฮงป้านานะครับแล้วก็พี่เอกันด้วยน้องแอร์ก็อยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆเริ่มมุมกันอยู่ตรงนี้แล้วมีพี่ขวัญอบตกันด้วยเดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับ
ยังไงแล้วเรามากินข้าว
ครับผมนี่เราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์รห้านะครับผมที่เก็บเครื่องปั้นดินเผาตะเกียงโบราณ ที่ อยู่ในยุคสมัย สองพันสี่ร้อย กว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ในส่วนหนึ่งของวัดปรมัยยิกาวาสนะครับผม บรรยากาศนี่ ได้อารมณ์ของความขลังกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ครับผมเราอยู่ณบ้านขนมหวานตอนนี้หลายๆท่านก็คงกำลังแม่ นี่เป็นอยู่ริมในส่วนของ
ไปงั้นไปข้างหน้าดีกว่า
จุดหนึ่งนะครับที่ เรือที่เที่ยวรอบเกาะเกร็ดได้มากันหลายคนก็กำลังที่จะ ซื้อในส่วนของสิ่งต่างๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดจ่ามงกุฎทองเอกหรือแม้กระทั่งในส่วนของลูกตาลเชื่อมและก็โอ้เยอะแยะมากมายกันจริงๆเลยครับ อืมมีทั้งในส่วนของมะพร้าวตรงนี้ผมผมส่องของผมเอาเองไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่คือจุดหนึ่งที่เราพามากันนะครับ ครับผมนี่ก็จบ ในส่วนของทริปการเดินทางด้วยเรือนะครับผม วนรอบเกาะเกร็ดกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะกลับมาที่ท่าของ ท่าเรือปรมัยยิกาวาสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าก็มีความสุขกันมากเลยกับการไปในส่วนของบ้านขนมไทยในส่วนของ ตลาดน้ำนะครับวัดสิริธรรมแล้วก็ในส่วนของบ้านที่ขายในส่วนของผ้าบาติกนะครับผม โอ้โหตอนนี้ในส่วนของคุณกรินก็มีแนะนำหลายอย่างนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบนเรือที่ผมนั่งอยู่ส่วนหน้ากันเลยทีเดียวเราก็มาติดตามกันต่อนะครับ ตอนนี้เราเจอพี่ที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับแต่ผมจะแวะไปแล้วให้พี่อาสาช่วยตั้งกล้องให้
อ่าได้ค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่แจ้งครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ
นี่ ออกกล้องออกกล้องหน้า
เป็นประสบการณ์ดีค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
นี่นี่ข้างหลังเราข้างหน้าเราสิเป็นในส่วนของ เจดีย์เอียงเนาะ
ค่ะ
เจดีย์เอียง
แต่ว่าข้างหลังเรานี่เป็นอะไรครับเรามาชมวิวกันแบบนุ้งหนิงนุ้งหนิงกัน
แม่น้ำเลยครับผม
เป็นในส่วนของแม่น้ำแม่น้ำสวยกันเลยนะครับ
ห้องเราติดแม่น้ำค่ะ ค่ะ
เป็นไงครับวันนี้ทางอบตทางสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย
ก็โอเคค่ะ ให้ความสะดวกสบายค่อนข้างจะใช้ได้ค่ะ
ครับผมถ้ามีกิจกรรมครั้งหน้าจะมาอีกไหม
แล้วก็ได้รับ มาค่ะมาค่ะ
มานะ แล้วอย่าลืมเรียนให้จบปริญญาตรีมาเป็นสมาชิกของสมาคมบัณฑิตนะ
ค่ะ
หรือจริงๆเรามีสมาชิกวิสามัญด้วยนะครับผมมาร่วมกันเป็นสมาชิกกันได้นะครับ
ค่ะ
ลองสอบถามในส่วนของตรงนี้ ฝากไปถึงเพื่อนๆนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆนิดนึงหน่อย สนุกแค่ไหน
ฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ก็สนุกค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสดีของคนพวกเราที่ผู้พิการทางสายตานะคะที่มีจิตอาสา
อืม นี่นี่นี่พี่อาสาพี่อาสาพี่อาสาช่วยเราด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณอาสา
ค่ะ
ค่ะ
ด้วย และก็ขอบคุณพี่แจ้งด้วยที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้
ค่ะ
หวังว่าทางสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยจะอำนวย
ความสะดวก
ความสะดวกให้กับพี่ได้อย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยพี่อาสาด้วยครับ
ค่
ขอบคุณ
เดี๋ยวผมแวบ
ะ
ค่ะ
ไปหล่อแล้วครับ ผม
อ่าเนี่ยค่ะ
มาเพื่อนๆครับ ตอนนี้กล้องมาอยู่ในมือผมนะครับ ขอบคุณพี่แจ้งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็เย็นแล้ว ตอนนี้ก็บรรยากาศหน้าท่าเรือวัดปรมายิกาวาสเพื่อจะรอเรือข้ามฟากกลับไปยังฝั่งที่จะขึ้นรถตู้กลับไปยังอนุสาวรีย์ชัยนะครับ จบกับการเดินทาง TGSB สัญจรครั้งที่สองตะลุยเกาะเกร็ดกันนะครับ ก็เรามาตะลุยกันถึงเย็นแล้วนะครับน่าเรือหางยาวหรืออะไรสักอย่างหรือสปีดโบ๊ทแล่นผ่านมากันนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วครับ เสียงเหนื่อยเหลือเกินกับ TGSB สัญจรตะลุยเกาะเกร็ดกันครับ สวัสดีครับ